ปกรณ์ต้องการหาความสูงของยอดเจดีย์ทีนี้นักเรียนต้องนึกภาพนะคะแล้วเวลานักเรียนทำเองจริงๆเนี่ยไม่ต้องไปวาดรูปเจดีย์อย่างนี้นะคะเราใช้แค่จุดนะคะแทนนะคะตำแหน่งที่สูงที่สุดของยอดเจดีย์ ซึ่งเหมือนเดิมนะคะความสูงของเจดีย์จะต้องวัดในระยะตั้งฉากเพราะฉะนั้นลงมาตั้งฉากที่พื้นราบเนี่ยตรงนี้จะเป็นมุมฉากนะคะ อ่านี่คือความสูงที่โจทย์ต้องการเพราะว่าเนี่ยค่ะครูแอบไปอ่านมาแล้วอยากทราบว่าเจดีย์สูงเท่าไหร่ แต่เรา mark จุดไว้นะจุด E คือจุดที่สูงที่สุดค่ะแต่ที่นี่เหตุการณ์คือเป็นอย่างนี้ค่ะ เราจะไม่ได้ไปวัดความสูงจริงๆนะคะวิธีการก็คือปกรณ์เนี่ยเขาใช้ลักษณะคือเขา มีความรู้เรื่องสามเหลี่ยมคล้ายแหละเพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้สามเหลี่ยมรูปเล็กกับรูปใหญ่เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะคะก็คืออย่างนี้ลูก เขาก็จะ นะคะ ตรงนี้ เขามีอุปกรณ์ช่วยก็คือ เขาใช้ไม้นะคะใช้ไม้ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี อ่า เอ บี ซี ก็คือตำแหน่งนี้เลยค่ะ A B แล้วก็ C นะคะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอันเล็กๆนะคะ ที่มีด้านประกอบมุมฉากคำว่าด้านประกอบมุมฉากก็คือมุมฉากอยู่ที่จุด B ใช่ไหมคะอ่า เอ บี ยาวเท่ากับ สี่สิบเซนติเมตรทีนี้นักเรียนคะเรื่องหน่วยระวังนะคะ A ไป B ยาว สี่สิบ สี่สิบเซนติเมตรเราจะแปลงหน่วยเป็น ศูนย์ จุดอะไรคะ ศูนย์จุดสี่ เมตร แล้วก็ บี ซี นะคะ บี ซี ยาว สามสิบเซนติเมตร บี ซี สามสิบเซนติเมตรก็จะแปลงเป็น ศูนย์ จุดอะไรนะ ศูนย์จุดสาม เมตรเพราะว่าเวลาเราไปเขียนเป็นอัตราส่วนมันจะต้องใช้หน่วยเดียวกัน นี่เราเห็นแล้วเนาะ วิธีการที่เขาสร้างสามเหลี่ยมใหญ่ก็คือเขาจะใช้ตาของเขานี่แหละเล็ง เล็งแนวผ่านด้านตรงข้ามมุมฉาก ผ่านด้านตรงข้ามมุมฉาก ให้ด้านนี้นะคะ มองไปปุ๊บมันตรงกับยอด เจดีย์หรือว่าวัตถุอะไรก็ตามที่เราต้องการ วัดความสูงแบบโดยประมาณ นะคะถ้าเล็งแล้วมันไม่พอดีก็ถอยเข้าถอยออกนะคะ ตามโจทย์ข้อนี้นะคะ เล็งเสร็จนะคะปรากฏว่าจุดที่เล็งแล้วได้ยอดเจดีย์พอดีมันอยู่ห่างจากกึ่งกลางฐานเจดีย์อยู่ห้าสิบเมตรคำว่ากึ่งกลางฐานก็แปลว่าคือตำแหน่งที่ E ลงมาตั้งฉากที่พื้นนี่แหละตรงนี้คือกึ่งกลางของฐานเจดีย์ นะคะระยะนี้คือห้าสิบเมตร เห็นไหมคะทีนี้สิ่งที่เราต้องระวังเพิ่มขึ้นคืออะไรตอนมองเนี่ยเขาเล็งจากระดับสายตาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราเราได้รูปสามเหลี่ยมมันจะเป็นสามเหลี่ยมที่ลอยสูงจากพื้น นี่ค่ะสามเหลี่ยมใหญ่ A E D เนี่ย ลอยสูงจากพื้นเพราะฉะนั้นเนี่ยความสูงที่ได้มามันจะไม่ครบนะคะมันจะไม่ยาวไปจนถึงพื้นราบเพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณได้ความสูง ตรงเนี้ยที่เราต้องการแล้ว ได้มาเท่าไหร่ก็ตามนักเรียนจะต้องบวกระยะที่มันลอยสูงจากพื้นทีนี้ลอยสูงจากพื้นเท่าไหร่เราก็ไปดูโจทย์ค่ะ ระดับสายตาของประกรณ์อยู่สูงจากพื้น หนึ่งจุดห้า เมตร ตัวเลขนี้แหละ คือตัวเลขที่ต้องมาบวกกับความยาวที่เราหาได้ นะคะ นี้เราก็มาดู ถามว่าสามเหลี่ยมเล็กกับสามเหลี่ยมใหญ่ เป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันหรือเปล่า สามเหลี่ยมคล้ายกันหรือเปล่า แน่นอนมันจะเป็นลักษณะเดียวกันกับข้อเมื่อกี้นะคะ เพราะว่ามุม A เนี่ยมันเป็นมุมร่วม เท่ากันทั้งรูปเล็กรูปใหญ่ แล้วก็มุมฉากที่เกิดขึ้นต่อมุมนี้ก็เป็นคู่ที่สองใช่ไหมคะ แน่นอนคู่ที่สามตรงนี้เขาก็จะเป็นมุมที่เท่ากันด้วย เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องสรุปให้ได้ก่อนว่าเรามีสามเหลี่ยมอะไร คล้ายกับสามเหลี่ยมอะไร อ่า เราก็จะอ้างอิงจากรูปไปเลยนะ อ่า จากรูป พบว่า สามเหลี่ยมอะไรคะ ถ้าเราต้องการหาความสูงของ เจ ดี มันอยู่บนสามเหลี่ยมใหญ่ นักเรียนก็จะต้องใช้สามเหลี่ยมใหญ่ขึ้นมาก่อน นี่ก็ใช้ A อะไรคะ A D E นะคะ คล้ายกับสามเหลี่ยมเล็กนะคะ เรียงให้ถูกต้องนะคะ คล้ายกับสามเหลี่ยม A อะไรลูก A B C อ่า เห็นไหม พอเราตั้งหลักตรงนี้ได้นะ นักเรียนก็ไปต่อได้ มันก็จะมีด้านที่มาจับคู่กัน เขียนเป็นอัตราส่วนเท่ากันสามคู่ เพียงแต่ว่าเราจะคัดมาแค่สองคู่พอ นะคะ อันดับแรกสนใจที่เราอยากอยากหาก็คือ อี ดี นะคะ หรือ ดี อี นั่นเอง นะ เราก็บอกว่าจะได้ว่า จะได้ว่า ดี อี นะคะ คู่สมในของ ดี อี ก็คืออะไร คู่สมในของ ดี อี ก็คือ บี ซี มันจะต้องเนี่ยคู่นี้นะ คู่นี้นะ มันจะต้องเท่ากันนะคะ กับอีกคู่หนึ่ง ทีนี้เวลาคัดเราก็ต้องคัด คู่ที่เป็นไง มันมีตัวเลขให้เราแล้วนะคะ ก็คือตัวเลขบนพื้นราบนี่แหละนะคะ รูปใหญ่ก็คือ A อะไรคะ A ไป D A ไป D ลอยสูงจากพื้นก็จริงนะคะ แต่ระยะไม่เปลี่ยน ระยะมันยังเป็น ห้าสิบ เมตรอยู่ ก็คือ A เดี๋ยวนะ เอ ดี เอาช่วยครูหน่อยสิลูก เอ ดี คู่กับอะไร คู่กับ A บี ใช่ไหมคะอ่ะห้ามสลับกันนะ จากนั้นนักเรียนก็เอาตัวเลขที่เรารู้แล้วลงไป จะเห็นได้ว่าถ้าเราเริ่มที่ ดี อี นะคะ ดี อี จะเป็นด้านที่เราไม่รู้ นะคะ ไม่รู้ความยาว บี ซี ของเรา บี ซี บี ซี ของเราเป็น ศูนย์จุดสาม เราแปลงหน่วยเรียบร้อย ใครที่ไม่ได้แปลงหน่วยไว้แล้วเอา สามสิบ มาใช้ อันนั้นจะทำให้เราหาคำตอบผิดนะคะ นั่นคือจุดที่ต้องระวังอ่ะ เอ ดี ค่ะ เอ ดี เท่าไหร่ลูก โอ้ยหลับกันหมดห้องแล้ว เอ ดี ยาว ห้าสิบ
ห้าสิบ
เมตร
ห้าสิบเมตร
นะคะ หรือช่วยครู เอ บี ยาว ศูนย์จุดสี่ นะ มันก็จะกลายเป็นสมการที่มีตัวแปรตัวเดียวก็คือความยาว ดี อี นักเรียนก็คูณไขว้ไป คูณไขว้นะคะ เก็บ ดี อี ไว้นะคะ ไม่ต้องไขว้ ศูนย์จุดสี่ มาเด้อ อืม มันก็จะได้ ห้าสิบ คูณกับอะไรคะ ศูนย์จุดสาม ส่วนด้วย ศูนย์จุดสี่ นักเรียนเลื่อนจุดเลยก็ได้นะคะ การเลื่อนจุดคือคูณสิบทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะเป็น ห้าสิบ คูณสาม ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วยสิบ ตัดทอนได้หรือเปล่า อันนี้เหลือ ยี่สิบห้า อันนี้เหลือสอง ไม่ลงตัวไม่เป็นไร ก็ตอบเป็นทศนิยม ยี่สิบห้าคูณสามเป็น เจ็ดสิบห้า นะคะ หารด้วยสองเป็นเท่าไหร่คะ สามสิบเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าหารด้วยสอง โอ้ย ช่วยครูหน่อย สามสิบเจ็ดจุดห้า เมตร ใช่ไหมคะ อันนี้คือความยาวจาก B ไป E ซึ่งเราเอามาตอบเลยได้ไหม ยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ อ่า เพราะว่ามันต้องรวมเอาความสูงจากพื้นไปที่ระดับสายตา เพราะฉะนั้นในตอนตอบนักเรียนต้องสรุปคำตอบนี้นะคะ ดังนั้น เจ ดี สูง เอา สามสิบเจ็ดจุดห้า บวกเพิ่ม อ่า ความสูงของ ของปกรณ์คือ หนึ่งจุดห้า เมตร บวกไป หนึ่งจุดห้า ได้เท่าไหร่คะ สามเจ็ด
เก้า
สามแปด สามสิบเก้า เมตร อันนี้ถึงจะเป็นคำตอบที่เราจะไปใช้ตอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำข้อสอบให้ระวัง เพราะว่าอะไร ช้อยเขาก็จะมี สามสิบเจ็ดจุดห้า สูงด้วยนะ ใช่ไหมล่ะ อ่า